这一切因为爱。
จริงๆเดี๋ยวอีกสองวันเราไปงานแสดงอนิเมะที่หนานเฉิงกันปะได้ยินมาว่ามีงานเต็มไปหมดเลย
เอาสิ เอาสิ
เอาจริงสิสองสามวันเนี้ยฉันเจอร้านร้านหนึ่งอร่อยมากเย็นนี้เลิกงานเราไปกินกันเถอะ
อืม ช่วงเนี้ยฉันอยากกินกบพอดีเลย
อืม
อะ
ประธานกู้
อ่ะจางอิน ลองชิมอันนี้สิ นุ่มมาก หวานมาก อืม
คุยอะไรกันอยู่เหรอ
โอ้เมื่อกี้เราคุยกันว่าเย็นนี้เราสองคน
อ่ะจางอิน ลองชิมมันฝรั่งทอดรสเนยดูสิ มันฝรั่งทอดของยี่ห้อเนี้ยอร่อยมากเลย
เดี๋ยวอีกยี่สิบนาทีจะเริ่มประชุมแล้วพวกคุณเตรียมตัวด้วย
ฮะ ทำไมจู่ๆก็ประชุมซะล่ะ
มานี่ เฮ้ย นั่ง นายว่าเราควรทำไงดี
เหตุผลที่คนสองคนต้องเลิกกันนอกจากผิดใจกดดันภายในต้องมีปัญหาบางอย่างที่เกิดจากตัวคุณ
อืม เราไม่มีปัญหากัน
เอ้า แล้วพวกคุณเลิกกันได้ไง เฮ้ย แทนที่จะหาวิธีคืนดีกับเธอสู้คุณลองคิดดูดีๆพวกคุณเลิกกันเพราะสาเหตุอะไรแน่นอนสิ่งที่สำคัญที่สุดคุณต้องทำให้เธอรู้ถึงความรู้สึกจากใจคุณแล้วก็การเปลี่ยนแปลงของคุณในช่วงที่ผ่านมา
ฉันต้องเปลี่ยนอะไร
ประเด็นไม่ได้อยู่ที่คุณเปลี่ยนอะไรแต่ต้องเป็นการทำให้เธอรู้สึกว่าคุณเปลี่ยนแปลงอะไร ถ้าเธอยังรู้สึกว่าคุณยังเป็นเหมือนเดิมแล้วก็เอ๊ะถ้างั้นเธอก็ต้องคิดว่าถ้ากลับมาคบกันใหม่ก็คงจะมีจุดจบแบบเดิมอยู่ดี
อ๋อ โอ้
เฮ้ยถ้าอีกฝ่ายมีความรู้สึกไม่ปลอดภัยคงไม่เลือกที่จะกลับมาคบกับคุณใหม่แน่
นายช่วยฉันนะเธอบอกว่าคุยเรื่องงาน
ประธานกู้เพื่อแสดงถึงความจริงใจของคุณผมว่าคุณนัดเองดีกว่าครับ ประธานกู้
เลิกงานเย็นนี้ฉันพาเธอไปกินแฮมเบอร์เกอร์นะ
เอาสิ
ช่วงนี้เธอเลิกดื่มกาแฟได้แล้วไม่ดีต่อสุขภาพด้วย ดื่มชาพุทราที่ฉันชงให้ดีกว่า
ขอบใจ
ห้ามดื่มกาแฟตอนประชุม
โอ้